สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกนะครับ วันนี้พบกับผมเป็นเดนเช็คกันนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการนะครับหนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้มองไปที่เกม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ภายใต้การคุมทีมของ อังเก้บอสเตโคกลู ผลงานล่าสุด บุกไปแพ้แอสตันวิลล่า 2-1 ในศึกเอฟเอคัพ ส่วนเกมในลีก บุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ด 0-2 ตารางคะแนนในลีกตอนนี้ อยู่อันดับ 15 แข่งไป 24 นัด ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 13 มี 27 คะแนน ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ภายใต้การคุมทีมของ รูเบน อโมริม ผลงานล่าสุด เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ 2-1 ในศึกเอฟเอคัพ ส่วนเกมในลีก เปิดบ้านแพ้กับ คริสตัลพาเลซ 0-2 ตารางคะแนนในลีกตอนนี้ อยู่อันดับ 14 แข่งไป 24 นัด ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 11 มี 29 คะแนน การจัดทัพวันนี้เจ้าบ้านสเปอร์มาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าส่งมาติสเตล เติมเกมรุกด้วยซอนฮึงมิน เจมส์เมดิสัน เดยันคูลูเซฟสกี้ มิดฟิลด์ตรงกลางส่งโรดิโกเบตันคูร่วมกับ ลูคัสเบิร์กวาน คู่เซนเตอร์อาร์ซี่เกร ประสานงานร่วมกับ เควิน ดันโซ แบ็กซ้าย เจสเปน แบ็กขวา เปโดร ปอโร ผู้รักษาประตูก็จะเป็นกุเยโม วิคาริโอ ทางด้านทีมเยือนแมนยูมาในระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าส่งรัสมุส ฮอยลุน เติมเกมรุกด้วยคอบบี้ไมนู อเลฮานโด กานาโช มิดฟิลด์เกมรุกส่งบรูโน่ เฟร์นันเดสร่วมกับ มานูเอล อูกาเต้ วิงแบ็กซ้ายดาโล วิงแบ็กขวาแพทริกโดกู แผงหลัง3คนวางแฮร์รี่แม็กควาย มัสลาอุย เลนี่โยโร ผู้รักษาประตูก็จะเป็นวังเดโอนาน่า คู่นี้ก่อนเกมไม่มีใครเหนือกว่าใคร เกมล่าสุดที่เจอกันสเปอร์เปิดบ้านชนะ 4-3 ทัศนะของคู่นี้ผมมองว่าสเปอร์ กลับไปผลงานย่ำแย่อีกครั้ง หลังแพ้บอลถ้วย2เกมติด ส่วนทางแมนยู ชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดในทุกถ้วย อย่างไรก็ตาม ผลงานแมนยู ยังไม่คงเส้นคงวา เกมนี้มีโอกาสจบลงด้วยผลเสมอสูงมาก ส่วนตัวแล้วยังเลือกเชียร์ไปที่ แมนยู น่าจะบุกมามีแต้มในเกมนี้ สกอร์ที่คาดเสมอกันไป 2-2 อย่าลืมติดตามช่องวันนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ